โอ้ยางสวยครับพี่น้องครับรังนี่ นี่ครับผม ยางสวยเลย หัวน้ำดีครับผม รังที่หาครับผม อยู่ในกอไผ่ ว่ามันสิบ่มีหัวน้ำ พอได้อยู่ครับผมน้อยๆนี่ปิดตาซะเทิงๆครับ พอมีอยู่ครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหามิม เมื่อย มันหั่งหน่อยครับผมเลยบ่ไทยเมืองตอนเอานี่ อยู่ในกอไผ่นี่ หลังมือฝนตกครับผม เจอสองลังครับ เดี๋ยว สิพาไปเมืองผมย่างเมืองก่อนแล้วล่ะ ก่อนสิไทย ฝนตกบักยางแห้งครับผม เลยมาเลาะหามิมเมืองครับ แดดเริ่มออกแล้วนี่ หัวน้ำก็ดีอยู่ครับบ่ทันได้ดูด อาจจะบ่เต็มบันได ให้มันดูดแน่แล้วล่ะนี่ อีกหลังหนึ่งอยู่ในหัน ซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง ไป ติดตามกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้ เอาสีใดจากข้าง ยาวๆครับพี่น้องคลิปหามิมคลิปนี้ ไปทั่วทีบ ลุยครับผมหลังแรกแหกหมาน หลังที่สอง หน่อยก็ห้างแรกอีกตัวนี้ เดี๋ยวควันใส่เมืองก่อนครับว่ามีหัวน้ำบ่ โอ้บ่มีหัวน้ำพี่น้องครับ หน่อยก็ห้างแรกอีก ครับซื่อๆนะ แกพร้อมห้างนี้หน่อยหนึ่ง หน่อยกว่าห้างแรกอีกครับ ผมไม่ได้เช็คมึงก่อน เอาบอกมันดอกพี่น้องมันหน่อยโพด หารังอื่นดีกว่า หัวน้ำกับบ่มี ถ้ามีหัวน้ำไปขึ้นเอาอยู่เด้ ฝนตกครับ ออกมาแต่เช้าเลยมันนี่8 โมงกว่าๆจันมันห่อนครับผม หาน้ำกอไผ่ยังสี่แหละครับวิธีหา เลาะน้ำบาน ไป บ่เอาแล้วครับ จะมีแตะหั่งหน่อยๆแต่เนาะมิ่มไหม ดอกไม้บ่ดีแถวนี้ เห็นเมื่อกี้ว่าสิเอาอยู่เด้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแล้วมีหัวหนำพ่อหน่อย ไปครับผมพี่น้อง หาลังไหม แดดกำลังออกครับผมเมื่อกี้ขึ้น ลังที่สองครับพี่น้อง โล่งๆเลย แต่สูงครับผม นี่จอดรถไว้นี่ ย่างมาเจอเลยครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้ว บ่ใหญ่อีกแล้วครับ แต่ว่าหัวน้ำน่าสิดีอยู่พี่น้องเดี๋ยวเมืองกัน เดี๋ยวลงไม่เมืองครับ ผมหาป้องขึ้นอยู่เมื่อกี้ นี่ซื้อนี้เลยครับผม ไปลุย ตอนลงล้นเมืองแวนมีหัวน้ำพี่น้อง เมือง มีน้ำจักหยด ขอลูกไปกินกันแล้วกันครับลังนี่ โอ้ยเมืองผาดละ แถวนี้บ่มีน้ำครับ เดี๋ยวใหญ่ไปหาทางอื่นดีกว่า เมื่อย เจอแล้วครับหลังที่สาม คุณครับ ในก่อไผ่ คือสูงอีกแล้ว แต่ว่าห้างงามอยู่ เดี๋ยวทำเมืองครับผมว่าสิเป็นยังไง คุณขึ้นไปเอาก่อน เมื่อย น้ำบ่ดีครับ เมืองครับนี่ บ่ค่อยมีน้ำเลย แต่ก็ขอครับผม <sighs> เมื่อย นะ อยู่บุกสูง หลังที่สามครับผม โอ้ยหัวหนามบ่มีเลย ไปครับพี่น้องลุยต่อครับ โอ้เจออีกแล้วพี่น้องครับหลังหนึ่งพุ่น ในพุ่นครับ ยางหกเลย บ่มั่นใจว่าสิมีน้ำบ่ได้ครับนี่ อยู่ใกล้ๆครับหลังเมื่อกี้แหละ แต่ก็ต้องเอาครับเพราะว่ามาไกลครับมื้อนี้ ขอได้ครับผม ขอขึ้นไปก่อนอันดับแรก เจาะเข้าไปบักอย่างเลิกครับพี่น้องครับบ่มีหัวน้ำเพราะบ่มีน้ำหวานพ่อน้อยเลย นะครับซื้อกลางกล่อง เมืองยากจักหน่อยครับ หังอ่อนๆอยู่ บ่มีน้ำหวานพ่อน้อยครับ ใช้เวลาบักอย่างโดนเลยมึง ส่วนที่ทางเข้าไป เอาปล่อยไว้ครับอีกจัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนมาเมืองใหม่ เสียดาย หาลังใหม่หาทางอื่นดีกว่า หัวน้ำบ่ดีเลยครับผม นิ่มอ่อน ไปครับ เจออีกลังหนึ่งครับพี่น้องอยู่กลางกอไผ่หนามครับ ไม่ ต้องฟ้าเข้าไปย่างคักเลยนะครับ ย่างอ้อมมึงเหรอ ทางนี้เขาไก่สุดครับ พุ่นอยู่กลางพุ่น เรื่องกอไผ่หนาม อันตรายเลย มีแต่หนามครับผม อยู่บักไก่ เดี๋ยวขอทางออกไปก่อนครับ ไปเมืองครับผมใกล้ๆ โอ้ย่างสวยครับพี่น้องครับลังนี่ นี่ครับผม ย่างสวยเลย หัวน้ำดีครับผม พุ่นนะส่วนทางก็ไปได้ ไป เริ่มมีหัวน้ำแล้ว บ่เต็ม ปิดตาอยู่แต่ว่าบ่เต็มปานใดครับ เราเจอแตะลังหน่อยๆครับผม ไปลุยต่อครับ สวย ลังนี้สวย ลังที่หาครับผม อยู่ในกอไผ่ โอ้ยเมื่อย พูดนะสูงๆหมดนะครับ ปีนเอาเมื่อกี้ หัวน้ำดีอยู่ ไปครับลุยต่อ หาต่ออีก เมื่อยละ พี่น้องครับ ตั้งแต่หามามื้อนี้ เพิ่งเจอนี่แหละครับฮังนี่ ที่อยู่โล่งๆ เลยก็เป็นตาเอาง่ายกว่าหมู่ โอ้ หัวน้ำดี น่าจะดีนำครับนี่ เดี๋ยวควันใส่ก่อน ขี่รถมาเห็นครับ เลี้ยวเข้ามา อยู่ข้างทาง อู้ สวย บ่ได้ปีน อันนี้เป็นฮังแรกของมื้อนี้เลย แต่ว่ามันอยู่ในหนามครับนี่ พ้ออีกสองฮังเมื่อกี้ อยู่กลางกอไผ่ ฮังน้อยๆ บ่ส่ำฮังนี่ดอก ผมเลยบ่เอา โอ้ หัวน้ำบ่ดีคือเก่า ขอกันแล้วกันครับ อยู่ข้างทางโพด เดี๋ยวคนเห็น นี่ครับผม สวยๆ เดี๋ยวขอตัดก่อนครับ หัวน้ำบ่ดีดอก แต่ว่ารังสวยครับ ขอกันแล้วกัน ว่ามันสิบ่มีหัวน้ำ พอได้อยู่ครับผม น้อยๆ นี่ปิดตาซะเทิงๆ ครับ พอมีอยู่ครับผม ไป หาต่ออีกครับ เอาง่ายกว่าหมู่แม่นรังนี่แหละ อู้ หนาม หนาม เจออีกแล้วครับ รังหนึ่ง ในกอไผ่บ่เลิกปานใดครับนี่ ฮังน้อยๆ คือเก่าพี่น้อง นะครับ ฝนก็ตกเลยครับนี่ ฝนกำลังตกเลยครับ ตกปล่อยๆ เดี๋ยวเอาฮังนี่ก็สิพอแล้วล่ะ กลับบ้านแล้ว ไปครับลุย ฟ้าวครับผม ฝนตกแล้ว <laughs> ขี้ไล่ครับพี่ดอกพี่น้อง รังสุดท้าย รังที่ 5 คือรังที่ 6 นี่แหละ อาจสิรังที่ 6 ครับ ปีกายมีคนมาเอาอยู่นี่ได้รังหนึ่ง ผมมาบ่ทัน ปีนี้มาเร็วโพด น้ำบ่ทันดีครับ บ่ค่อยมีน้ำเลยแต่ละรัง แต่กะพอได้อยู่ได้กิน <laughs> พอได้กินครับพี่น้อง ฮะ น่าจะหกรังครับผม รังนี่ บ่มีน้ำ สองรัง เที่ยวสุดท้ายนี่พอมีน้ำอยู่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม บ่ได้รังใหญ่เลยมื้อนี้ ได้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจ ฝนตกแล้วครับ เข้าบ้านก่อน สิบ่าย 2 แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปแล้ว